ผิวนุ่มลื่นหน้าฉ่ำมาก ผมงอกใหม่ ไม่ค่อยปวดเข่าเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
โอ้โหให้ครบเลย
ใช
ผ่มผิวกระดูกข้อเข่า
หลักๆ อยากให้กินอาหารเสริมอะไรเนี่ยก็จะมีลูกค้าถามตลอดว่าแนะนำหน่อยค่ะ
อืม
ควรทานอะไร เราควรทานตัวที่เราขาดคือเรากินไม่ถึงเนี่ยข้อแรกห่ลักๆหนีไม่พ้นเลยคือโปรตีน
ใช
แต่โปรตีนห่ลักๆ
ใช
ที่มีผลเอฟเฟกต์เลยคือคอลลาเจนที่แบบควรจะทานเสริมเข้าไปนะคะแล้วก็เป็นแก่นในร่างกายเนอะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนจากผิวเราผมเล็บกระดูกข้อต่ออะไรต่างๆเนาะก็มีคอลลาเจนเป็นโปรตีนเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักอยู่แล้ววิตามินซี
ใช่ อืม อืม อืม
วิตามินก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากไม่แพ้กัน คือทำไมถึงต้องเป็นชุดคู่ทำไมชุดคู่ถึงเป็นตำนานเนาะทำไมถึงขายมา สิบเอ็ด ปีทำไมถึงต้องทานคู่กัน วิตามินซีช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้แบบ boost คอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้น คือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ตรงจุดตรงประเด็นตรงแก่นทำไมจะถึงกล้าฟันธงและให้ทุกคนวัดผลจริงกับตัวเองกับร่างกายเราเนี่ยในหนึ่งเซตแรกเพราะเป็นปริมาณที่ครบโดสที่ร่างกายเราเอาไปใช้จริง
อืม ใช่
effective ตรงจุดกับที่ทุกคนมีปัญหาโดยตรงเลยแล้วหนึ่งเซตก็คือวัดผลลัพธ์กับตัวเองได้ดีที่สุดเลย่ว่าเราจะไปต่อไหมเราจะทานต่อเนื่องไหมหนึ่งเซตก็คือจะรู้เรื่องแล้วว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนบอกเลยว่าไม่ต้องแบบซื้อตุน
อืม ใช ใช่ แนะนำให้เอาไปทานก่อนหนึ่งเซตแรกแล้ววัดผลในหนึ่งเดือนแรกหนึ่งเซตแรกนี้เลย
วัดผลก่อน ใช่